สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการใช้ระบบ อี พี โอ เอส ของ eMenu นะครับสำหรับวันนี้จะแนะนำในเรื่องของการรวมบิลครับ ก่อนอื่นเข้าระบบเลยครับ สมมุติว่าเราอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ หน้าเป็นหน้าหน้าของโต๊ะนะครับ เอ่อเนื่องจากการรวมบิลคืออะไร คือการที่เราอาจจะไปนั่งที่ร้านอาหารนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราเจอคนรู้จักนะครับ แล้วเราประมาณว่าฉันเลี้ยงเองอ่าเมื่อมีการเลี้ยงกันเกิดขึ้นนะครับ บิลของโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ก็จะมารวมที่เรานะครับ สมมุตินะครับโต๊ะสาม สี่ ห้านะครับ เห็นมีการสั่งแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาท เจ็ดร้อย สามร้อย บาทนะครับ จะมารวมที่คนคนเดียวนะครับ เป็นบิลเดียวกันเลยนะครับ เลี้ยงเองอ่ะเลี้ยงสามโต๊ะเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราก็มา เอ่อ กดที่ตรวจบิลนะครับ แถบตรวจบิลด้านด้านบนนะครับ กดเลยครับ อ่า เราจะเห็นว่าสี่โต๊ะสี่โต๊ะสามโต๊ะห้านะครับ ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ เจ็ดร้อย หนึ่งพัน และสามร้อยกว่าบาทนะฮะ วิธีการรวมบิลก็คือกดค้างนะครับ สมมุติว่ากดที่โต๊ะสี่ก็ได้นะครับ กดกดค้างไว้นะครับ คำว่าชำระเงิน อ่า พอค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ด้านสังเกตว่าด้านล่างจะมีปุ่มใหม่ก็คือเขียนว่ารวมโต๊ะนะครับ ซึ่งเราจะรวมกี่โต๊ะอย่างไร เราก็มาติ๊กได้เลยนะครับ สมมุติว่ากรณีนี้ใจป๋ามากเลี้ยงเลี้ยงหมดเลยสามโต๊ะนะครับ สี่ สาม ห้า อ่า แล้วก็มาติ๊กถูกนะครับ ทั้งสามอันนะครับ กดรวมโต๊ะด้านล่างครับ กดปึ๊บ ปึ้ง อ่า สังเกตได้ว่ามันจะตอนนี้จะมีแต่โต๊ะสามโต๊ะเดียวแล้วนะครับ แล้วจะมีรูปลูกโซ่ขึ้นมานะครับ หมายถึงว่าบิลจะมารวมที่โต๊ะนี้นะครับ ลองกลับไปที่แถบโต๊ะด้านบนนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูแถบโต๊ะด้านบนกันใหม่ อ่า เห็นไหมครับ จากที่มีโต๊ะสาม สี่ ห้า จะเหลือเป็นโต๊ะสามโต๊ะเดียวแล้ว และยอดทั้งหมดมารวมที่โต๊ะสามนะครับ คราวนี้ลองชำระเงินก็กดได้เลยนะครับ อ่า ลองกดชำระเงินตรงนี้เห็นไหมฮะ ยอดขึ้นมาเต็มๆแล้วนะครับ ก็กดชำระเงินได้ตามปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจบิลใหม่นะ สมมุติว่า เอ๊ะ ชักคุยกันไม่ถูกคอแล้ว ฉันไม่ขอเลี้ยงแล้ว ฉันจะยกเลิก อ่า ทำยังไง บิลที่เคยผูกกันไว้แล้ว จะแยกกันไปเลยก็ได้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ กดที่ชำระเงินค้างไว้นะครับ ที่โต๊ะสามนะครับ โทษครับ ต้องกดค้างไว้สักพักหนึ่งนะฮะ ผมกดสั้นไปนิด อ่า พอกดค้างสักพัก เราก็มากดที่ด้านหน้า ตอนนี้มีแต่โต๊ะสาม แทนที่เราจะกดคำว่ารวมโต๊ะ มันมีคำว่ายกเลิก เห็นไหมครับ ที่สีดำๆนะครับ ด้านล่าง เรากดที่คำว่ายกเลิก ปึ้ง กลับมาแล้วครับ โต๊ะสี่ โต๊ะสาม โต๊ะห้า ต่างคนต่างจ่ายกันไป ฉันไม่เลี้ยงเธอแล้ว อ่า นี่คือวิธีแก้นะครับ ลองกลับไปดูที่หน้าแถบโต๊ะด้านบน โต๊ะสี่ห้าก็กลับมาแล้วครับ ต่างคนต่างจ่าย เช่นเคยนะครับ และนี่คือการรวมโต๊ะ หรือว่าการยกเลิกการรวมโต๊ะก็ได้นะครับ ทริคดีๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ